คุณกำลังเจอเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหมครับ บิวทีมทีไรโค้ชทีมทีไร ไฟมาแรงมากในช่วงแรก แต่สุดท้ายก็ไฟตกอยู่ดี ไม่กล้าให้ feedback กับทีม เพราะกลัวที่จะสูญเสียความสัมพันธ์ ยิ่งโค้ชยิ่ง feedback ยิ่งขัดแย้ง ไม่รู้จะแก้ปัญหากับเรื่องนี้อย่างไร High Impact Coaching and Positive Feedback หลักสูตรที่จะมาช่วยจัดการกับปัญหาเหล่านี้ให้กับคุณครับ สวัสดีครับ ผมอรรณพนิยมเดชาครับ วิทยากรนักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาศักยภาพนะครับ สิ่งที่คุณจะได้จากคอร์ส High Impact Coaching and Positive Feedback นั่นก็คือเครื่องมือและขั้นตอนการโค้ชครับ 5 ขั้นตอนด้วยกันที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถโค้ชทีมงานของคุณได้ถึงในเรื่องของความเชื่อกันเลยทีเดียวครับ มาดูกันซิว่าเขากำลังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่ ที่ขัดขวางการเติบโตและขัดขวางการใช้ศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่ เข้าใจความแตกต่างของทีมและความต้องการลึกๆที่ซ่อนอยู่ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการโค้ชและการดึงศักยภาพของเขา ได้ตรงกับความต้องการและสอดคล้องกับการทำงานในองค์กร รวมทั้งการใช้ positive feedback ที่พัฒนามาจากจิตวิทยาเชิงบวก ที่จะทำให้การ feedback ของคุณได้ทั้งในเรื่องของการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพไปในเวลาเดียวกัน หลักสูตรนี้ถูกออกแบบด้วยกระบวนการ Result Based Training ครับ ซึ่งถ้าคุณต้องการที่จะใช้หลักสูตรนี้นะครับในการพัฒนาศักยภาพและ up skill ให้กับพนักงานของคุณแล้วก็ เรามีบริการทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ครับ สามารถติดต่อได้ที่ Learning Hub Thailand ครับ